สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการรักการอ่านด้วยภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นนักเรียนก็คลิกไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วเข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์นะครับ ในที่นี้เราจะให้ Google ช่วยค้นหา จากนั้นก็คลิกนะครับ เมื่อเว็บไซต์โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ปรากฏขึ้นนะครับ ก็จะมีเพลงโรงเรียนเรา ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ลิงก์รูปภาพที่คุณครูอีฟนะครับ ภาษาอังกฤษกับคุณครูอีฟ เมื่อเราเปิดบทความออกมาแล้ว จะพบว่าจะมีวิดีโอ ส่วนด้านล่างจะเป็นบทสนทนานะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษและมีคำแปลเป็นภาษาไทยให้นักเรียนเรียบร้อย ด้านล่างสุดก็จะเป็นการตอบคำถาม ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทำการฟังวิดีโอนะครับ คลิกฟังวิดีโอ
Hi.
How's it going?
I'm okay. How about you?
Good. Excuse me, what is your name?
My name is Eva.
I'm Eve. How do you spell English?
I spell it S N E.
I see. How old are you?
I'm thirteen years old.
Where are you from?
ในขณะที่นักเรียนฟังวิดีโอ นักเรียนสามารถที่จะอ่านบทความหรือพูดสนทนาไปในใจพร้อมกันกับวิดีโอ และก็จะเข้าใจคำพูดนั้นโดยการอ่านคำแปล เมื่อเรียนศึกษาวิดีโอและบทความเป็นที่เข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็คลิกเพื่อที่จะตอบคำถาม ในการตอบคำถามนะครับ เราจะพบว่าจะมีบทสนทนามาให้นักเรียนได้ศึกษา วิดีโอให้นักเรียนได้ศึกษา และมีคำถาม นักเรียนตอบคำถามให้ครบทุกข้อ นะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่อ ชั้น เลขที่ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนคลิกส่ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หวังว่านักเรียนคงจะมีความสุขกับการอ่าน และศึกษาด้วยตัวนักเรียนเอง กับห้องสมุดโรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ สวัสดีครับ